ทีนี้นะครับเราก็มาว่ากันต่อนะครับในส่วนของกฎหมายลักษณะพยานหลักฐานนะครับในส่วนของบทตัดพยานนะครับ เรามาว่ากันต่อในส่วนของบทตัดพยานนะครับ เราว่ากันมาแล้วนะครับก็ ในส่วนของมาตรา226มาตรา 226/1 นะครับมาตรา 84 วรรคท้ายมาตรา 134 นะครับทับ 4 วรรคท้าย นะครับทีนี้เราก็มาดูบทตัดพยานที่เราเรียกว่าพยานบอกเล่ากันบ้างนะครับในส่วนนี้นะครับใน การปรับปรุงกฎหมายลักษณะพยานเมื่อปีพ.ศ. 2551 นั้น ก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความ ทั้งในส่วนของวิธีพิจารณาความแพ่งและในส่วนของวิธีพิจารณาความอาญาอยู่หลายมาตราด้วยกัน ซึ่งวัตถุประสงค์หรือว่าเจตนารมณ์ในการ แก้ไขบทบัญญัติดังกล่าวนะครับ ก็มีความ ชัดเจนค่อนข้างจะชัดนะครับเพื่อ ที่มีเจตนาที่จะกำจัดความขัดแย้ง ทั้งในส่วนของหลักวิชาการและก็ ในทางปฏิบัติ ในส่วนเกี่ยวกับพยานบอกเล่านะครับของกฎหมายประเทศไทยเรานั้น นะครับ ซึ่งแนวทางปรับปรุงนั้นก็ได้มีการพูดคุยมีการประนีประนอมกันนะครับโดยใช้กระบวนการ ในส่วนของระบอบ คอมมอนลอว์เป็นหลักนะครับ ทั้งในส่วนของการให้ความหมายของคำว่า พยานบอกเล่า บทตัดพยานบอกเล่าและก็ การชั่งน้ำหนักพยานบอกเล่านะครับ แต่ก็ ยังได้บัญญัติยังได้เขียนในส่วนของข้อยกเว้น นะครับที่สามารถรับฟังพยานบอกเล่าได้นะครับซึ่งตัวบทกฎหมายดังกล่าวก็ จะเห็นว่ามันมีความยืดหยุ่น นะครับมันมีความยืดหยุ่นตามแนวทางของประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอยู่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูตัวบทในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความนะครับ อาญา เราก็จะเห็นว่า ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานั้นนะครับได้แยกพิจารณา ในส่วนของพยานบอกเล่านี้ นะครับออกเป็น 4 ประการ 4 ประเด็นอยู่นะครับ ในประเด็นที่ 1 ก็คือการให้ความหมายการให้คำจำกัดความของคำว่าพยานบอกเล่า ประเด็นที่ 2 ก็คือในส่วนของบทตัดพยานบอกเล่านะครับบทตัดพยานบอกเล่าที่บัญญัติขึ้นตามประมวลกฎหมายของไทยเรานั้น และประการที่ 3 ครับกรณียกเว้นที่ให้ศาลสามารถรับฟังพยานบอกเล่านั้นได้มีกี่กรณีมีกรณีไหนบ้าง และประการสุดท้ายประการที่ 4 ก็คือการชั่งน้ำหนักพยานบอกเล่านะครับซึ่งทั้ง 4 ประการนี้ในทาง หลักการนะครับในทางหลักวิชาการกฎหมายลักษณะพยานหลักฐาน มันก็มีความสลับซับซ้อน และมีความคิดเห็นที่มีความหลากหลายแตกต่างกันนะครับ ในมุมมองกฎหมายของแต่ละประเทศของแต่ละระบบ แต่ถ้าหากว่าเราพิจารณาในส่วนของกฎหมายของประเทศไทยเรานั้น เราจะเห็นว่าเดิมนะครับบทบัญญัติที่กล่าวถึงพยานบอกเล่านี้จะมีอยู่สามบทบัญญัติก็ได้แก่ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งในส่วนของมาตรา 95 วงเล็บ 2 นะครับ และ ในส่วนที่ 2 ก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในส่วนของมาตรา 15 เพื่อที่จะพิจารณานะครับดูว่าจะสามารถนำเอาบทบัญญัติ มาตรา 95 วงเล็บ 2 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนั้น มาใช้กับคดีอาญาได้หรือไม่นะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในส่วนของมาตรา 15 นะครับเพราะว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในขณะนั้นนะครับไม่ได้ บัญญัติเกี่ยวกับพยานบอกเล่าไว้แต่อย่างใดนะครับและประการที่3นะครับไม่ใช่ประการที่4และประการที่3ที่กฎหมายของประเทศไทยเรานั้นได้พูดถึงพยานบอกเล่าก็คือในส่วนของพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2544 เนื่องจากพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่มักจะอยู่ในสภาพ ในลักษณะของพยานบอกเล่า แต่ณปัจจุบันนี้นะครับได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 95/1 และมาตรา 104 วรรค 2 ประกอบกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 226/3 และมาตรา 227/1 ซึ่งค่อนข้างที่จะเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ เขียนไว้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหมายเรื่องบทตัดพยานเรื่องข้อยกเว้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทีนี้ครับ เมื่อเราแยก ประเด็นที่เราจะ ศึกษาเกี่ยวกับพยานบอกเล่าไว้เป็น4ประการ4ประเด็นดังกล่าวนั้นนะครับเราก็มาดูว่า ประเด็นที่1ครับในส่วนของความหมายของพยานบอกเล่านั้น ถ้าหากว่าเราไปพิจารณาในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 95/1 วรรคแรกนะครับและประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 226/3 นั้น นะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวบทกฎหมายนั้นได้บัญญัติถึงความหมายของพยานบอกเล่าไว้ซึ่งตรงกับหลัก ทางวิชาการทางนิติศาสตร์และหลักสากล ก็คือว่าคำว่าพยานบอกเล่า หมายถึงพยานหลักฐานใดก็ตามที่ได้แสดงถึงคำกล่าว ของประจักษ์พยานที่ได้กระทำไว้นอกศาล และนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานในศาล โดยที่ไม่ได้นำตัวประจักษ์พยานผู้กล่าวข้อความนั้นมาเบิกความโดยตรงต่อศาล โดยความประสงค์ในการนำสืบพยานหลักฐานนั้นก็เพื่อแสดงให้เห็นเนื้อความหรือเรื่องราวในข้อความ นะครับ ว่ามันเป็นความจริง ซึ่ง ถ้าหากว่าเราพิจารณาบทบัญญัติในมาตรา 95/1 วรรค 1แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและมาตรา 226/3 วรรค 1แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเราก็จะพบว่านะครับ มันมีส่วนประกอบแรกก็คือพยานบอกเล่านะครับจะอยู่ในรูปของพยานบุคคลก็ได้พยานเอกสารก็ได้หรือแม้กระทั่งเป็นพยานวัตถุก็ได้ คือเรากล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่าพยานบอกเล่านั้นมันไม่จำเป็น ว่าจะต้องเป็นพยานบุคคลเสมอไปเหมือนที่เราเคยคิดกันในสมัยก่อนในยุคก่อน เพราะปัจจุบันนั้นแม้ว่าจะเป็นพยานเอกสารหรือพยานวัตถุ ก็สามารถที่จะมีสถานะเป็นพยานบอกเล่าได้ทั้งนั้น ถ้าเรานำสืบเข้ามานะครับถ้าเรานำพยานเราเนี่ยเพื่อจะนำสืบเข้ามาเพื่อแสดงให้เห็นถึงข้อความหรือว่าเรื่องราว ที่คนที่รู้เรื่องเหล่านั้นรู้เรื่องสิ่งที่จะมาเบิกความนั้นโดยตรงนะครับแต่บังเอิญว่าตัวเขานั้นไม่ได้มาเบิกความต่อเพราะฉะนั้นนะครับถ้าผู้มีประสบการณ์นะครับโดยตรงที่เป็นประจักษ์พยานได้เขียนบันทึกเล่าเรื่องราวที่ตนได้ไปประสบพบเห็นมา หรือว่าเขียนจดหมายเล่าเรื่องที่ตนประสบพบเจอมาส่งให้เพื่อนหรือว่ารายงานไปยังผู้บังคับบัญชา และมีการเอาบันทึกหรือว่าจดหมายหรือเอกสารกระดาษเรื่องเล่านั้นมาสืบเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล นะครับมาสืบเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลเพื่อแสดงให้เห็นว่าเรื่องราวตามบันทึกหรือว่าเอกสารนั้นมันเป็นความจริงข้อมูลดังกล่าวนั้นข้อความดังกล่าวนั้นมันคือเรื่องจริง เอกสารนั้นก็จะมีสถานะเป็นพยานบอกเล่านะครับไม่ใช่พยานเอกสาร เพราะว่าสิ่งที่กำลังสืบนั้นมันกำลังสืบถึงเรื่องราวตามคำกล่าวของบุคคลที่เป็นประจักษ์พยานโดยไม่สามารถนำตัวเขา ซึ่งเป็นประจักษ์พยานนั้นมาเบิกความโดยตรงต่อศาลได้เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพยานบอกเล่าจึงไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในรูปในลักษณะของพยานบุคคล คือเป็นเทปบันทึกเสียง หรือในกรณีของประจักษ์พยานไปประสบเหตุการณ์มาแล้วมาพูดมาเล่าเรื่องลงในเทปบันทึกเสียง เวลาที่จะเอาพยานหลักฐานนั้นมาสืบไม่ได้เอาตัวประจักษ์พยานมาสืบต่อศาลโดยตรง แต่เอาเทปบันทึกเสียงที่เขาเล่าบันทึกไว้มาใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลครับเทปบันทึกเสียงตามบรรทัดฐานคำพิพากษาฎีกาของประเทศไทยเราในปัจจุบันนั้นนะถือว่าเป็นพยานวัตถุนะครับแต่เมื่อ เรานำเอาเทปบันทึกเสียงนั้นมาสืบเพื่อแสดงให้เห็นถึงเรื่องราวที่ได้ถูกบันทึกไว้โดยมีความประสงค์ ที่จะพิสูจน์เนื้อความหรือว่าเรื่องราวตามเทปบันทึกเสียงนั้นว่ามันเป็นความจริง แบบนี้มันก็ครบองค์ประกอบที่จะมีสถานะเป็นพยานบอกเล่า ไม่ว่าจะถือว่าเทปบันทึกเสียงนั้นเป็นพยานเอกสารหรือพยานวัตถุก็ตามแต่มันก็มีสถานะเป็นพยานบอกเล่าแล้วตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 95/1 วรรค 1และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 226/3 วรรค 1ส่วนที่สองนะครับส่วนที่สองก็คือไม่มีตัวประจักษ์พยานมาเบิกความต่อศาลโดยตรงนะครับ ถ้าได้ตัวประจักษ์พยานคนนี้มาเบิกความต่อศาลเขาก็จะมีสถานะเป็นประจักษ์พยาน แต่ถ้าเขาไป เอาพยานหลักฐานอื่นมาเสนอต่อศาลแทนการเบิกความของเขา พยานหลักฐานนั้นก็จะมีสถานะเป็นพยานบอกเล่า นะครับ อย่างเช่น คนที่เป็นพยานรู้เห็นเหตุการณ์ได้ให้การได้เล่าเรื่อง ในสิ่งที่ตัวเองนั้นไปประสบพบเจอมาให้พนักงานสอบสวนฟังครั้งหนึ่งแล้ว พนักงานสอบสวนก็ทำการบันทึกข้อความตามคำให้การของประจักษ์พยานคนนั้นเอาไว้และอ่านให้เขาฟังว่าถูกต้องตามที่เบิกความมาหรือไม่ นะครับ ทีนี้พยานก็รับรองว่าเป็นความจริงตามนั้นได้ลงชื่อรับรองไว้ในบันทึกคำให้การพยานแต่ครับพอถึงชั้นพิจารณาคดีในศาล พนักงานอัยการไม่ได้นำสืบบันทึกคำให้การของพยาน ฉบับนั้นต่อศาล แต่ได้นำตัวพยานคนนั้นมาเบิกความต่อศาลโดยตรงในกรณีดังกล่าวนี้เขาก็จะมีสถานะเป็นประจักษ์พยานนะครับไม่ใช่พยานบอกเล่า แต่ถ้าไม่เอาตัวบุคคลนั้นมาเบิกความต่อศาลอย่างเช่นเขาอาจจะตายไปแล้วนะครับอาจจะเป็นลมตายตีหัวลังกาตายอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแม้กระทั่งไม่สามารถตามตัวเขาเจอ พนักงานอัยการจึงนำสืบบันทึกคำให้การของพยานคนนั้นที่ได้ทำไว้ในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับมานำสืบเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลแทนคำพูดของเขา ในกรณีดังกล่าวนี้เราจะเห็นว่าบันทึกคำให้การของพยานในชั้นสอบสวนนั้นจะมีสถานะเป็นพยานบอกเล่านะครับแม้มันจะอยู่ในรูปของพยานเอกสาร เพราะเป็นการสืบเพื่ออะไรครับก็เพื่อแสดงถึงเรื่องราวที่คนอื่นเล่าไว้โดยที่เจ้าตัวคนเล่านั้นไม่สามารถมาเบิกความต่อศาลได้โดยตรง แบบนี้มันจึงมีสถานะเป็นพยานบอกเล่านะครับไม่ใช่พยานเอกสาร นะครับในกรณีที่พยานให้การในชั้นสอบสวนและมีการบันทึกลงบนเอกสารพอถึงชั้นพิจารณาคดีนะครับเมื่อถึงชั้นพิจารณาคดีในศาลพนักงานอัยการ ได้ขอให้ศาลออกหมายเรียกพยานคนนั้นมาเบิกความต่อศาลโดยตรงมาเจอกันเลยต่อหน้ากันเลย นะครับมาเบิกความต่อหน้าต่อตาศาล แต่ประจักษ์พยานคนนั้นนะครับกลับเบิกความตรงกันข้ามกับคำให้การที่เขาเคยให้การไว้ในชั้นสอบสวน อย่างเช่นเขาเบิกความว่าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่คนแต่ว่าจำคนร้ายไม่ได้ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่จำคนร้ายไม่ได้นะครับ หรือเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่คนร้ายไม่ใช่คนนี้อะไรประมาณนี้นะครับ คือในสถานการณ์แบบนี้พนักงานอัยการก็จะต้องแก้ไขโดยการขออนุญาตศาล ให้ถือว่าประจักษ์พยานคนนี้เป็นประจักษ์พยานที่เขาเรียกว่าปรปักษ์เป็นพยานปรปักษ์ พยานปรปักษ์ และพนักงานอัยการจะต้องขอถามพยานปากนี้เสมือนหนึ่งว่าพยาน คนนั้นเป็นพยานของฝ่ายตรงข้ามก็คือฝ่ายจำเลย โดยที่พนักงานอัยการจะเปลี่ยนแนวการถามเป็นการซักค้านพยานปากนี้ก็ได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงเดิมเป็นพยานของพนักงานอัยการเองนั่นแหละนะครับ พยานจะตอบอย่างไรก็ตามพนักงานอัยการก็จะนำ เอาบันทึกคำให้การของพยานคนนี้ที่เขาให้การไว้ในชั้นสอบสวนนั้น นะครับ มาปรักปรำจำเลยว่าเป็นคนร้าย และส่งต่อศาล คดีนี้จึงมีบันทึกคำให้การของพยานคนเดียวกันในชั้นสอบสวน นะครับเข้ามาสู่ชั้นศาลด้วย เกิดสถานการณ์ที่พยานหลักฐานจากแหล่งเดียวกันนั้นมีความขัดแย้งกันเอง ตัวประจักษ์พยานเบิกความว่าจำคนร้ายไม่ได้ แต่บันทึกคำให้การที่ได้ให้การไว้ในชั้นสอบสวนของพยานคนเดียวกันนี้ระบุว่าจำคนร้ายได้พยานหลักฐานดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นคำเบิกความของประจักษ์พยานที่มาเบิกความว่าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่คนร้ายไม่ใช่คนนี้ กับพยานหลักฐานที่เขาบันทึกไว้ในชั้นสอบสวนชั้นโรงพักนั้นพยานทั้งสองนี้ก็สามารถรับฟังได้ทั้งคู่นะครับ มันมีปัญหาในชั้น ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานสิครับ มันเป็นปัญหาของศาลศาลจะต้องชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน ศาลจะต้องชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานว่าจะประเมินน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งสองอันสองสิ่งนี้ได้อย่างไร ซึ่งหลักปฏิบัติส่วนใหญ่ นะครับที่ทุกประเทศเขาปฏิบัติรวมทั้งประเทศไทยเราก็คือให้ศาลใช้ดุลพินิจวิเคราะห์ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานสองชิ้นสองอันนี้เป็นรายกรณีไป นะครับไม่อาจจะละวางนะครับหรือว่าไม่อาจจะกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวไปได้ว่าพยานหลักฐานอันไหนชิ้นไหนจะมีน้ำหนักดีกว่ากัน ชั้นสอบสวนให้การไว้ว่าจำคนร้ายได้หน้าตาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ชื่อนี้ชื่อนั้นแต่พอชั้นพิจารณาบอกว่าจำคนร้ายไม่ได้ พยานที่เป็นพยานบอกเล่าบันทึกไว้ในชั้นสอบสวนก็สามารถนำมาอ้างเป็นพยานในชั้นศาลได้และรับฟังได้ ตัว ประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็ได้มาเบิกความต่อศาลซึ่งเดิมทีเขาเป็นพยานของฝ่ายโจทก์คือพนักงานอัยการ แต่ปรากฏว่าจับผิดจับถูกยังไงก็ไม่รู้กลับเบิกความว่าจำคนร้ายไม่ได้ทีนี้คำให้การที่เคยให้ไว้ต่อพนักงานสอบสวนกับคำเบิกความที่มาเบิกความต่อหน้าต่อตาศาลนั้นมันไม่ตรงกัน มันมีความขัดแย้งกันเพราะว่า จำคนร้ายได้กับจำคนร้ายไม่ได้ พยานทั้งสอง ก็สามารถรับฟังเป็นพยานได้ ทั้งหมด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักพยานหลักฐานนั้นอันไหนมันมีน้ำหนักดีกว่ากันซึ่งโดยหลักเกณฑ์หลักสากลทั่วไปทั้งสองอย่างนี้มันก็ไม่มีกฎตายตัวว่าพยาน อันไหนมีน้ำหนักดีกว่ากัน เราลองไปดูคำพิพากษาฎีกาที่ 7240/2554 ครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 7240/2554 นี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า แม้ในชั้นพิจารณาโจทก์จะมีผู้เสียหายมาเบิกความเป็นพยานต่อศาลว่า จำเลยไม่เคยเอาอวัยวะเพศจำเลยสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของผู้เสียหาย ทั้งตาและยายของผู้เสียหายก็เบิกความต่อศาลนะครับก็มาเบิกความเป็นพยานต่อศาลด้วยและเบิกความไปในทำนองเดียวกันว่า เมื่อถอดกางเกงของผู้เสียหายออกมาดูอวัยวะเพศของผู้เสียหายก็ไม่ได้มีร่องรอยบวมช้ำรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับแต่ตามบันทึกคำให้การของผู้เสียหายและของตากับยายผู้เสียหายซึ่งได้ให้การไว้ต่อพนักงานสอบสวนหลังจากเกิดเหตุได้ไม่นานนั้นเราจะเห็นว่าผู้เสียหายให้การในชั้นสอบสวนนั้นเขาให้การต่อหน้าพนักงานอัยการนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาซึ่งเป็นไปตามการสืบพยานเด็กนะครับ อย่างเงี้ย คำให้การของบุคคลทั้งสามเนี่ยเราจะเห็นว่ามันต่อเนื่องเชื่อมโยงเหตุการณ์เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนมีความสมเหตุสมผล นอกจากนั้นนะครับยายของผู้เสียหายยังเบิกความว่าเหตุที่เบิกความแตกต่างจากที่ให้การไว้ก็เนื่องจากว่าไม่มีความประสงค์ที่จะให้จำเลยซึ่งเป็นลุงของผู้เสียหายนั้นได้รับโทษจำคุกสงสารเขาอย่างเงี้ย ทั้งจำเลยได้ชดใช้เงินนั่น ให้กับฝ่ายของผู้เสียหายจนฝ่ายผู้เสียหายนั้นพอใจและไม่ติดใจดำเนินคดีแก่จำเลย จึงเชื่อว่าผู้เสียหาย และคุณตาคุณยายของผู้เสียหายนั้นที่เข้ามาเบิกความในชั้นพิจารณานั้นก็เบิกความที่มีความประสงค์นะครับ คำเบิกความของเขาก็มีความประสงค์มีแรงจูงใจก็คือต้องการช่วยเหลือจำเลยคำให้การชั้นสอบสวนของพยานโจทก์จึงมีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากกว่าคำเบิกความในชั้นพิจารณาที่มาเบิกความต่อศาล แม้บันทึกคำให้การในชั้นสอบสวนนั้นจะมีสถานะมีลักษณะมีคุณค่าเพียงแค่เป็นพยานบอกเล่าแต่ตามสภาพตามลักษณะแหล่งที่มานะครับและข้อเท็จจริงแวดล้อมของพยานบอกเล่านั้นมันมีความน่าเชื่อว่าจะพิสูจน์ความจริงได้มันจึงเข้าข้อยกเว้นให้สามารถรับฟังเป็นพยานในคดีได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 226/3 วรรคที่ 2 วงเล็บ 1 ทั้งน้ำหนักพยานบอกเล่าดังกล่าวนะครับก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่าคำเบิกความของผู้เสียหาย และตากับยายของผู้เสียหายนั้นเมื่อพิจารณาประกอบพยานหลักฐานอื่นและพฤติการพิเศษแห่งคดีแล้วศาลจึงเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยนะครับว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดและได้กระทำความผิดจริง